อุ้ยได้บ้าจอย
เขาใหญ่ครับผม
โอ้
เนาะ เขาใหญ่ด้วยครับผม
แม่นจ้ะ
โอ้ยของแสบเบิ่งหอมจนว่าแมงวีต้อมมึง แมงวีบ่ยอมหนีจากมือสาวเดือนเลย
ยังเป็นอ๋อเป็นกลุ่ม
สุดยอด มันเต้งเห็ดไว้แล้วบ่แน่เต้งคักๆนี่นั่น
แม่น
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมมื้อนี้พอกันอยู่ช่องชะงำ อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็มาสำรวจป่ากับสาวเดือนเนาะคือเก่ามากับพ่อใหญ่ขั้วนวัดพาลุยเนาะคือเก่าเนาะครับผม
จ๋ามากับพ่อใหญ่พอแม่
นำทางคือเก่าไปในกันคือเก่าครับผมมื้อนี้ ลุ้นในกันครับผมมื้อนี้หมานหมานเนาะมื้อนี้สำรวจป่าในกันครับผมมื้อนี้หมานเห็ดหยังเนาะครับผม
แม่นค่ะ โอ้ยเนาะ
ไปลุยกันครับผม โอ้มาพอแล้วครับผม
มาแล้วจ้ะ
แดงขี้ขึ้นไหมครับผม
แดงขี้ นี่จ้ะเพิ่นอาจสิบ่
มาแล้วมาแล้ว
บ้านนี่เด้อค่ะนี่แต่ว่าก็
ครับขึ้นกับดินแห้งๆมาเรื่อยๆเนาะ
งาม แม่นจ้ะ
พูดหมอกนิดนึง
อืม โอ้ย
ไปเก็บแดงขี้ขึ้นมานี้เรื่อยๆนี่นี่เกือบไก่
ไหน
โอ้ดอกงาม
โอ้
เรียกง่ายอีกอุ้ย
โอ้หน่อยๆก็มี
เคยน้อยข้างขึ้นคนนี้นี่ขายาวเพียงพวงเลย
ยานมาแล้วค่ะ
นั่นแกงแสบๆเลยครับผม เห็ดออกที่อมแรงจังหน่อย
อืม
อุ้ยกำลังสุดเลย
โว้ขาเบิง
นั่น หาเรื่อยๆเด่นมีผัวเลยแล้วนี่เนาะ
พุ่นเด็ก
เห็นบ่ เขาพูดถึงเรื่องเสาเดือนยังไงเอาเก็บมาเลย
อุ้ย
อุ้ยขางามๆเลย
งามสุดค่ะนี่
นั่น
อู้
อู้
อยู่ใต้ตอง
ได้แกล้งหย่อนเด้
นี่จ้ะ
เขามาก็พอด้วยเนาะ
ค่ะ
อ่ามาทันในห้องตาอยู่
มาเลยค่ะ
มาเลย โอ้
นี่
ดอกน้อยนี่
โอ้โห นี่ก็ เห็ดแดงชีเพิ่นก็สิประมาณนี้แหละค่ะ
นี่ถ้าฝนตกใส่จังน้อยเนาะ
แม่นจ้ะ
งามเลย ที่ก็มีในเสาเดือน ที่ใส่ต้องเนาะบ่ได้เปิดเบิ่งบ่ได้เคลียร์เบิ่งเด้อครับผมเอาแต่พอฟูเลย
มันจะดอกฟูแหละ
ดอกฟู
มองนั้นเพิ่นบ่เห็นก็เอาไว้เพิ่นเป็นเชื้อเนาะ
ไปเคลียร์เพิ่นอยากหน่อยเนาะ
แม่นจ้ะ
แรงชี
อีกแล้ว นี่ตัวนี้โอ้คุณนอนเลย
หลอกไม้เนาะ
นอนขา
หลอกไม้เลยเด้อครับผม
ขาใหญ่ใหญ่
อืม
ดู หายหมดแล้วสองดอก
เบิดแล้ว โอ้พอแดงขี้ครับผมเป็นหมูเลยบานกำลังขึ้นไม้พร้อม
อืม
เจ้าเรื่อง
อืม
ขาเหลืองๆโอ้เป็นแถวเลย
อืมอืมได้เนาะ
โอ้
นี่คือย่างบ่ได้
ขึ้นไม้เด้อครับผม สองงามอำเภอภูสิงห์เด้อครับผม จังหวัดศรีสะเกษเนาะ
รอบสามอาจสิเป็นรอบสุดท้ายเพิ่น อืม เฮ็ดอื่นออกหรือสิบ่ออกบ่ฮู้ดินแห้งแห้ง
โอ้ยเป็นหมูเลยเนาะ
บึนขึ้นแล้ว จ้ะ
หมูใหญ่เด้อครับผมนี่
อือตัวหน่อยก็นี่นะ
โอ้ยกำลังขึ้นครับนี่
งูหนึ่งเก็บกับพ่อใหญ่
หมูใหญ่เด้อ
อย่างหมา
แม่นเก็บกับผู้ใหญ่คอ พวนวัดพาลุย เป็นแถวเป็นแถวไปเรื่อย
อู้ขา
โอ้ยขางาม
อู้เด็ก
เต็มเลยข้างในอู้อู้ เป็นแถวเลยเรื่อย โอ้เรื่อยมาเร็วเร็วเร็ว ลุยลุยลุย อืมดอกงามดอกงาม
ไหน
ดอกงาม
นี่ให้อีก
พี่พี่ทั้งพี่
แม่เห็นอยู่
พี่เป็นหมูเลยแม่นหมดเลยพี่ไต่พุ่มนี่
มันบอกคนเนี้ยมากกว่าเห็นอยู่บนนี้นะ
พี่ไหน
คนนี้มากกว่าเห็นอยู่
มันตองบ้างหรือเปล่า
มันเห็นแล้ว
นี่นี่อุ้ยงามครับ อุ้ย
อืม นี่ดิ
กำลังขึ้นเลยเนาะ
โอ้ยดินฝนตกมาอีกนี่ดีเลยนี่ฝนตกมาอีกพอดีเลยจ้ะ
กำลังตุ่มๆเลย อ่ะ นี่นะเนี่ยนี่นี่นี่พูดไต่ตองเต็มเลยนะน้อยอยู่เนาะ
ไม่ได้ก็เห็นอยู่บนนี้มันบ่เห็นดอก
นั่นเด้มองต้นไม้ล้มไปพอดีนะ เห็นบ่
ใช่
นั่นอยู่ใต้ต้นต้นไม้ล้มเลย เห็นบ่งาไม้ล้มลงไปนั่นนะเออนั่นแหละอู้ดอกงามจัง
อืม อู้ขาดู
ใส่พุ่มเลื่อนพี่เดี๋ยวเลย นี่ดิ
ไข่อุ่นบ่
หนาเลย ว่าไปต้องหนา
อืม นี่ดิ
นี่งามคักเลย
นี่ดิ
อ่อนๆเลย
โอ้
พี่มาหงอกเต็มเลยพี่
แกงนี่
แกงอยู่มา
แกงหน่อย
แถว
หมูหนึ่ง หมูหนึ่งแหละ ไปแกงเถอะนะคะ แกงออกกินยำเวียนจักหน่อย
นี่เขาเรียกนะ นี่ดอกไม้
เห็ดแหลง <laughs> โอ้โหดอกใหญ่
ฝนตก ฝนตกแล้วก็หยุดเนาะ
เนี่ยจ้ะทิ้งช่วงข้าวฝนหน่อยเนาะ
แม่
นี่ดอกสำนีนี่พอดีเลยจ้ะเนาะ
แม่เครื่องแกง มันแกงอุ้ยเด้อ
ว้าววู้เฮ้ยขมู
เห็ดผึ่งเขาเนี่ยครับผม
เมียนบ่
แม่นถ้าเดินคิดว่าแม่น
แม่งแม่งแม่งมีแม่งมีตอม
ยังหวีต้อมแซวเลยเนาะ
เมียนบ่จ้ะ
ลองดู
อืมยังกินเพิ่นอู้คักๆไม่ห้อยกิน
แม่นคักๆแม่นเลยพี่น้อง ผึ่งเขาใหญ่ก็ออกไป
อุ้ย
อุ้ยงามแห้ง
แม่งแม่งมีต้นลูก
อุ้ยหอมเลย
ขออีกแน่มีบ่หนาวหมด
แม่นแม่นดี เขาใหญ่เนาะ อย่างชีครับผม งามเลย แต่มีอยู่สามสี่ดอกนี่จังไหนนี่พ่อพี่น้องเนี่ยเห็นครับผมอยู่ไต่ไม่ต้องเนาะ ง่ายง่าย ตลาดนี้ด้วยครับผม อยู่คนละจุดกับสาวเดือน นี่เต็มกำมือ
อืม
เห็ด
นี่เห็ดแดงจ้ะ
เห็ดแดงเห็ดแดง
โอ้ เห็ดแดง
เห็นป่ะมันมีต้นไฟเป็นไง
เอาเลยเอาเลย
อืม เอาเลยถ่ายเลยถ่ายเลย
เก็บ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  เก็บไปน้ำกัน
นี่นี่นี่ยังอีกดอกนึงนะนี่
ไหน มันคือใบใหม่จ้ะ เดี๋ยวบ่ขากกับบ่เห็น
พูดเนี่ยไปยังเห็นพูดพูดกับแม่นพูด
โอ้โหออกพวง
ออกตัวเลย อืมสุดยอด เราเดินลุยเลยป่านี่กำลังขึ้นไม้พร้อม
โอ้
พี่พี่พี่แม่นมาเลย
ย โอ้ย
โอ้ยสุดยอดป่านี่นี่นี่ไต่ต้องเลยไปอีกแล้ว
นี่จ้ะ
ถอยหลังไปน้อยถอยหลังไปน้อย
อุ้ย
อืม
อืม
แดงชีขึ้นไม้ครับผม
ของ
พิกัดป่าบ้าน
เสบ
สองแห่งลำเนาะอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
ลงปลา
สิว่าแต่ป่าจะรัดไง
ลงปลาแต่ละก็ไปก็ได้
ผู้เด้เดินดอกนึงพุ่นเดินมาแล้ว
ไหน
พุ่นข้างหลัง
ไหนอ่ะโอ้
แม่นดีๆเด้อ
โอ้สองดอกเด้อสามดอกเด้อ
โอ้ อู้นั่นทีละว่าละตัว
มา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 
เขาหยากแน่เลยครับผมเพราะว่าปลามันหกเนาะเสือเนาะ
ท้องเพิ่นเหลืองๆนี่เบิ่งนี่ ออกใหม่ๆเลยจ้ะ
ออกใหม่เลย นั่นเดี๋ยวออกใหญ่แล้วบาดนี้
นี่
อุ้ยงามครับ เดินมา จองดูตัวพี่พี่พี่
โอ้สีสีชมพูเนาะ
ชมพู
ชมพู
เพชรสูแรงเนาะ
จ้ะ ของอย่างนี้
ต่อหกเนาะ
นี่เลยอู้ขา
เดินลุยลุย ใกล้มาแล้วคุณ
โอ้ยตัวหน่อยเนี่ยเนี่ยเพิ่นก็มีสิได้เด้เพิ่นบ่มีฝนตกใส่อีกจ้ะ
เฮ้ยหมอว่างตากับแมนเขาเดือนเห็นปะ
เห็นอยู่จ้ะตัวฝนก็
เต็มเลย
ข้าหนามเด้อเออสิบอกดูแน่เด้อจักหน่อยจ้ะ
อยู่ที่ดอกนึงพี่ โอ้
เก็บเก็บไว้
อืม งามเลย
เก็บไว้กัน ไปดอกหนึ่ง
พูดดอกหนึ่งป่า นี่คือกล่อง
โอ้นี่ดิ
นี่เดียวเลยแต่ต้องเนาะกำลังโผล่
จ้ะ
อุ้ยพูดกลางโพน
จ้ะโอ้
อู้ อันนี้กลมเห็นเห็นต่อแถวเลย
โอ้นี่ดิ
นั่นมันบอก
โอ้ยเป็นดอกใหญ่เต็มตากันเลย ว้าวสามด้วยอ่ะเด้อ
สาม
โอ้ ยิบยากแน่เพราะว่าเพิ่นมีหญ้าบาดเด้อค่ะนี่
ระวังนะเป็นไง ขอเป็นหมูเลยครับผม
โอ้ย
เป็นแถวเลย
นี่มันงามขนาด
แน่เลย กำลังแกงเลย
พอดีแกง กระเป๋าหล่น
อุ้ยนี่หน่อยกำลังขึ้นเรื่อยๆ
ให้บ่เห็น
น่าแต่ต้นไม้เนี่ย
ให้โอ้โหนี่นะโอ้
หน่อยแห้ง
เอา อุ้ยหลายเติบ
นี่ขนสะเทือน คุณ
เสือกเลย
ลุกเข่าไปเลย
อู้หลายแห้งเนาะ
ตรวจเก็บหมดเลยครับผม
โอ้ยเดี๋ยว
เทือกับกองที่จับแน่บ่จับแน่เนาะ แห้ง กำลังขึ้น
เอา
กำลังขึ้นฝนต้องเนาะ
แม่นแต่โอ้โหพูดพูดพูด
เป็นแถวเลย อู้พี่เลื่อนพี่มันหมดพี่
โอ้ยจะได้ละฝนกับบ่ซ้ำมา
อุ้ยหน่อยแห้ง เก็บเลย
อืม พอได้แกงอยู่เด้อจ้ะ
แข้งถึงสีแห้งจากเลย
แม่น เอาบ่เก็บกะแห้ง
ที่ดอกนึงเลื่อนพี่
เนี่ยเห็นหมู
ยังอย่างไงเพราะว่าผมสืบได้ไหม กล่องที่ชัดแน่บ่ชัดแน่อยู่
ดีดีเด้อนี่ดี มันดูขาจะจอย แอมยากคือใบใหม่อีหลี จับยากที่แล้วโอ้โหขา ไหนเปิดเบิ่ง
ต้องคอยนั่งเงียบหาครับผม
พอบ่
ลางคนจากกล้องเนาะ
กำลังขึ้น เป็นที่ไหนนี่
แต่ก็อู้ขาวยาว
อืออย่างอย่างเหลืองๆ ไหนล่ะ
นี่ที่เราไม่น้อยก็
หายแล้วนะ ดูโอ้โหเอาไปแบบ ค่าต้นไม้ โอ้ยแดดกับซองพอดีเด้อจ้ะโอ้โหตา โอ้โห สุดใหญ่เลย
อุ้ยเป็นแถว
อะกู เบิ่ง ปุ่นเบิ่งโอ้ย มาทางไหนก่อน
สับสน ได้ก่อนเดือนวะสับสนอุ้
อืม โอ้ย
ยดอกงาม
อุ้ยขาเพิ่น
อ๋อกล่องจับบ่ทันคนตัดแต่บาท
อืม
มา
พี่ โอ้โห ยังเหลืองยังงามแม่น
กำลังขึ้นภูต้องเนาะฝนต้อง
เออเออโอ้ยคำคำนั่นนั่น โอ้
อุ้ยดอกงาม อู้ดอกไงก็มี
โอ้ยดอกสวย เราเบิ่ง
อู้ขายาว
หายาบาดเด้อกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โหอยู่แต่ตรงนั้นอุ่น อืมจากดอก อืม โอ้ขา เย็บ ขาเป็นยาวแฮะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ยของเหลืองๆงามๆเลย ต้องหนา น้อยๆค่ะจะจอย โอ้เดี๋ยวแกงไปเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นบ่บ้านถิ่นเนาะ เย็บ ขาเป็นยาวแฮะ อีกดอกหนึ่งจ้ะ อุ้ยของเหลืองๆงามๆเลย ต้องหนา น้อยๆค่ะจะจอย โอ้เดี๋ยวแกงไปเด้อค่ะ เดี๋ยวเพิ่นบ่บ้านถิ่นเนาะ
งามครับเนาะสองเดือน
เป็นหมู่เลย อ๋อเป็นกลุ่ม
มันเต่งเห็ดไว้แล้วบ่แน่เต่งคักๆนี่นั่น
แม่น
ทั้งสอบกับเต่ง
นี่มันนี่ นั่นเห็นไหม
เต่งคักๆนี่นั่นนั่นผมมีละนั่นนั่นผมสองดอกอีก
แล้วตัวนี้กันจ้ะ
เอา เอานี่
ว้าย
งามครับ
อืมนี่ปุ่ม
เต็งมือแล้ว
นี่ หมู่หนึ่งกลุ่มหนึ่ง อืม อืม อืมได้หลายละเด้อจ้ะ
แกงไงเลยแล้ว
แม่นค่ะฉันเป็นบ่
แต่ดอกมันหน่อยเนาะ
จ้ะ นี่ดิ
ดอกไงก็เครื่องตาไปที ไปเดินเก็บเลย ข้างหลังเห็นหลายดอกอยู่เลยเต้งเอาหรอบ่
เรื่องนี้เหรอวะ เห็นเห็ด โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อู้ฟังผลเขามีแค่เดือน
ไปเอา
เดี๋ยวดูลึกขึ้นมา
เป็นแถว อุ้ยขาแบบนี้ดอกน้อยเพิ่น
กำลังขึ้นก็มีเนาะ
โอ้ย แม่นจ้ะ โอ้โหถ้าละดอกก็เห็นเห็นแต่ขา
โซเดือนเฮ็ดหยังล่ะครับผมบ้านผู้เอ๋ย
ห่วย นี่ยังไง
เฮ็ดหยังเดือน
โอ้พุ่นเฮ็ดแดงก็มี
ก็เอาลองเฮ็ดอีกขึ้นมาดู
อุ้ยเฮ็ดหยังล่ะพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
ให้เบิ่งก่อนค่ะ
โอ้ดอกเนาะ
อื้อ เฮ้ย
เฮ็ดหยังสิ
เฮ็ดหยังล่ะแบบนี้ หึ
จัก
จุ๋ย
แต่ว่าเฮ็ดผึ่งทุกชนิดกินได้เนาะ
หึ
เก็บไปเก็บไปก่อน
โอ้โห ขามันใหญ่ไปถามพ่อใหญ่
ไปถามแม่ใหญ่ของแท้
<laughs> พอเรื่อยๆเนาะไอ้เนาะ
ถ่ายยากยากเดือนหกแห่ง
อืมโฟกัสสิละ งามติ
งามมึงหน่อย
ให้เบิ่งขา
อืม
โอ้ เอ้ยโอ้ยดินโอ้ยบ่ได้ได้
ดินแห้งก่อนเนาะ
เนาะ
ดินบ่แห้งอาจจะขึ้นหลายอยู่ น้อยกำลังขึ้นเนาะดินแห้งก่อนนี่
เบิ่งสิละสิได้แห้งจ้ะ นี่โอ้ย
โอ้กล่องกับบชัดโอ้ยดิน
นี่บ่ได้แล้วเนาะ
ดินแห้งก่อนครับผม
นี่จะได้ดินแห้งก่อน
โอ้ยงามคักดอก
งามคัก
พี่น้องมาพอของแสบครับผม โอ้ยกำลังขึ้นเลย ขึ้นเขาไงครับผม นี่พี่น้อง โอ้ยงามแห้ง
มาเอาเลยเด้อ
เอาเลือดลุย
อุ้ยได้บ้าจอย
ขึ้นเขาไงครับผม
โอ้ ถึงเขาใหญ่ปีหกเจ็ด
ปีหกเจ็ด รอบแรกเลยเนาะขึ้นเขาไง
จ้ะ มันออกแบบบ่เต็มที่หรอกค่ะเพราะว่า
ไก่ต้องเนาะ
ดินเพิ่นมันมันแห้ง
หมู่หนึ่งเลย
นี่
อุ้ยงามขนาดมัน
นี่จ้ะ แดดก็พอแดด พี่
แดดแห้งเนาะ
โอ้
กำลังขึ้นเนาะกำลังจุ่มๆเลยครับผม
แม่นจ้ะ นี่ ได้ หมู่หนึ่งแบ่งกัน
อื
นี่
ม
งาม
อืม ครับ
งามโอ้นี่ดิหน่อยก็มีเด้อจ้ะ
หน่อยกำลังขึ้นเนาะ
แห้งอ้ายหน่อยแห้ง
แห้ง
เสียบเลยแหละ
โอ้หวานตัวเนื่อง
หมู่หนึ่งอุ้ยนั่นกิ่งโคล
อ่ะเป็นฟื้นเนาะ อืม ของไงด้วยครับผม
งามจ้ะ
โอ้ยของแสบเบิ่งหอมจนว่าแมงวีต้อมึง แมงวีบ่ยอมหนีจากมือสาวเดือนเลย
ยังเป็น
สุดยอดเลย แมงวีมาขนาด หานี่อยู่ใต้ท้องแท้
ยังเห็นอีกอยู่นะ ยังเหยียบเนี่ย
เดี๋ยวแดงขี้
จะเป็นเป็นสีชมพู
อยู่ในห่ม
งามจ้ะ อืมออมเลยด้วยค่ะออมตุ่น <laughs> ขาเพิ่นนะ หน่อยโพด
แห้งเนาะดินแห้งเนาะไม่เป็นจังซี่เนาะ
แม่จ้ะ ไป
ถอยแล้วครับผมดอกงามแห้ง ดอกไงโอ้ยดอกนี่ครับผมดูสมบูรณ์แบบนี่
ขาเป็นขา
ขาเป็นขา
อุ้ยน่ะ
มันสูนบ่ได้เลยสุดเลยอุ้ยหอม
โอ้ย
หอมคือข้าวเหนียวหนึ่งใหม่ๆอุ้ยอ่อนๆเลย
อู้
ว้าวโถหาเบิ่งอีกเดือนมีแท้ ขอนงาม้คักเลย
เอ ยดอกเนาะ
อุ้ยบ่บ่
อ่อนๆเลยกำลังซุบเลยกำลังแกงเลย
แม่นเขาบ่ให้ตัดดอกห้อยเก็บเลย อู้
ป๊าดโถ
อุ้ยงามแห้ง
งามดีเนาะ
ซับซ้อนเลย
มา
งามแห่งนี้
มามามาเก็บไปซุปเดี๋ยวซุปหนึงเลยเนาะนี่เนาะ
โอ้ยแต่แกล้งเลย
แม่ได้แกงหนึ่งเลย
แกงหนึ่ง
ซอยซอยออกแกล้งเลยกิน
อืมแล้วเบิ่ง อืม
ไปหายายไปแกล้งให้กินก็ได้นี่
แม่น แกงกินเขาเว้นเนาะ
เออ
สบาย โอ้
โอ้
ย
โหสุดยอดเลย
มาพอเฮ็ด ขอนสวย
ตอนที่เคยออกห้องกับบริเบิงเนาะ
เนาะ
บ่ได้เบิ่งแล้วย่างมาหาเห็ดเผิงเนาะ
อืม
มาขอเนาะ
อุ้ย
พุดยาวไปพุดเลย
ว้ายเต็มตาเลยครับ
โอ้เต็มตาจ่อย
เต็มตาจ่อย
พูน
พูดนะพูดให้งามมัน
พูน
มามามา
อุ้ย ดอกคนเนาะ
เก็บเลยเด้อ
ดีสุดเลย
อุ้ยงามแห้งครับ
อุ้ยอุ้ย
โอ้ยเราเดือนเสียเตียงคักเลยมั่งมึงมึงเลย
อุ้ย มันแห้งอืม
เต็มตาจ่อยบาทนี่
บึบ
ปึ๊บ
เอ้ย้
อู
พูด
นี่
แย่พูน
ตอดตอดเลยบาดนี้
ของแสบเพื่อน
เต็มตาพูนตาเลย
โอ้หมานถึงเห็ด
ปะ
แดงขี้ถึงเห็ดขอน
อืม
ถึงเห็ดเขาใหญ่ อือเป็นจังไงระบาดนี่
แดดกระแดดทอดก็
โอ้ โหดีอีกแล้ว
เห็ดขอนมาแดงสี
แม่นอยู่ไกลกันเลย
อยู่ไกลๆกัน
เอาแต่เวลาก็บ้านแล้วครับผม
เจ็บเลย
เบิ่งยอดใดยอดมันครับผม
มานอยู่ค่ะ
มีเห็ดหยังแหน่เท่าเดือนมื้อนี้
มีเห็ดขอนเห็ดผึ่งแดงชี่เด้อค่ะ แล้วก็เห็ดผึ่งเขานี่จ้ะ
ครับผม
เขาใหญ่เนาะงามเนาะ
ขึ้นไม้
สุดยอดเลยค่ะ
ขึ้นไม้ครับผม
แม่น
แดงชี่ก็ขึ้นไม้
ขึ้นไม่แบบดินแห้งๆ
เนาะ
อันนี้เขาเอิ้นเพิงหยังนี่เพิง
แบบ
ผึ่ง
ติ้วเลย
ขึ้นไม้แบบต้องการฝน
โอ้ อันนี้ผึ่งติวเด้อจ้ะนี่
เพิงติ้วใหญ่
แม่นพึ่งติว
ผึ่งติว
อุ้ยขึ้นไม้งามแหงมึงพึ่งเขาครับผมพึ่งเขาใหญ่เด้อครับ
ผึ่งแดง บ่ขาดบ่ขิด
ของแสบแดงชี่กับของแสบเนาะมีแต่เห็ดแสบๆครับผมมื้อนี้
แม่นจ้ะ
เห็ดคอนใหญ่
เห็ดขอนกะเบิ่งติล่ะ
อืออ่อนๆงามๆเลย
อ่อนเลยครับผม
หอมๆเลย
แกงแซ่บ
กลิ่นหอมแห้งเลย
พอดี
สรุปวันนี้มีเห็ดสามอย่างเนาะ
จ้ะ
ขึ้นใหม่ เดี๋ยวกลับบ้านเนาะเดี๋ยวพอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพอกันใหม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ